รีบเอาออก สามสิ่งห้ามมีในหิ้งพระ ถ่วงชีวิตปิดทางเงิน ขัดโชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับชาวพุทธอย่างเราแน่นอนว่าการย้ายเข้าบ้านใหม่ เข้าห้องใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระ เรามักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล และมักจะเจอปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน หิ้งพระที่ตั้งควรหันไปทางทิศไหนถึงจะดี และมีทิศไหนบ้างที่ไม่ควรหันหิ้งพระไป ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สามสิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน หากวางผิดที่อาจนำพาสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน สามที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน มีตรงไหนบ้างเรามาดูกัน ซึ่งเนื้อหาต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำตามก็ไม่เป็นการเสียหายอะไร วางผิดชีวิตเปลี่ยน ตำแหน่งที่เหมาะสมของการวางหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองทำตามดู เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้านเสมอ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองปกปัก รักษาคนในบ้าน เพิ่มความเป็นสิริมงคล แต่บางคนอาจจะไหว้พระทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน แต่ก็ยังพบกับเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราวางหิ้งพระผิดจุดในบ้านหรือเปล่า แทนที่จะหนุนนำความเจริญ กลับกลายเป็นถ่วงชีวิต และขัดโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หมายถึงองค์พระพุทธรูป พระสงฆ์ พระมหากษัตริย์ เทพฮินดู เทพจีน กุมาร นางกวัก สำหรับสามตำแหน่งที่เป็นข้อห้ามในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผิดและทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนทันที ข้อที่หนึ่ง การวางหิ้งพระหันหน้าไปทางหลังบ้านของเรา หรือการวางหิ้งพระไปทางระเบียง ในกรณีที่เราอยู่คอนโด บางทีเราหันหิ้งพระ หันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไปทางหลังระเบียงหลังคอนโด เช่นเดียวกันกับบ้าน ก็หันไปทางหลังบ้านไม่ได้เหมือนกันเลือกทิศให้ถูก ถึงแม้บางคนบอกว่าทิศหลังบ้านเป็นทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องบอกว่าการหันไปหลังบ้าน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้เรา เวลาเราไปขอความช่วยเหลือ จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเรา ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำนั่นเอง ข้อที่สอง ใครที่มีปัญหาหนี้สิน มีปัญหาล้มละลาย หรือใครที่จมกับปัญหา ปัญหาเก่าหมดไปปัญหาใหม่ก็ตามมาชีวิตเครียดตลอดนอนก็ไม่ค่อยจะหลับให้คุณสังเกตว่าหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาที่เราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ถ้าหิ้งหรือโต๊ะมีการบิ่นการเบี้ยวแตกร้าวหรือถลอกหรือบางคนเวลาเราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราวางบนโต๊ะสี่ขาที่มีพื้นที่โล่งอย่างนี้ก็ไม่ได้ ต้องวางพื้นข้างล่างแข็งแรงและทึบจะช่วยให้การเงินของเรานั้นแข็งแรงแต่ถ้าใครวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนโต๊ะทั้งที่โต๊ะเบี้ยวโต๊ะแตกให้คุณเปลี่ยนโต๊ะไม่เช่นนั้นชีวิตของคุณจะตกต่ำและประสบอยู่แต่กับปัญหา ข้อที่สามเราต้องมาดูว่าหิ้งพระของเราว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนหิ้งพระหรือเปล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแยกตั้งโต๊ะสิ่งแรกก็คือ หนึ่ง เศียรปู่ฤาษี สอง พระราหู สาม ท้าวเวสสุวรรณ อาจจะตั้งแอบกันคืออาจจะเป็นโต๊ะหรืออาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งไปอย่าให้มาอยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกับพระพุทธรูปพระสงฆ์และพระมหากษัตริย์รวมถึงไม่ควรนำรูปบรรพบุรุษมาวางบนหิ้งพระควรจะวางอีกมุมหนึ่งและกุมารนางกวักก็เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือสามที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านลองไปเช็คดูกันค่ะว่าเรามีอะไรที่เราผิดพลาดหรือเปล่าหรือว่าเรามีอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้หรือเปล่าคนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดเพราะคุณไม่ได้มีการศึกษาในด้านนี้มาแต่ถ้ารู้แล้วอยากให้ทุกท่านนั้นปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะได้เจอสิ่งดีๆในชีวิต และต่อไปก็คือเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะครูบาอาจารย์ท่านก็เน้นย้ำเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระว่ามีอานิสงส์อย่างไรซึ่งเราก็จะขอหยิบยกคำสอนของครูบาอาจารย์บางส่วนมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าน้ำเมื่อเราให้เขาเรียกว่าน้ำใจไม่แห้งแล้งมีอานิสงส์ทำให้เรานั้นสมบูรณ์เมื่อมีน้ำมันจึงเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งที่ไหนถ้าขาดน้ำเมื่อไรเทพเทวดาเขาจะไม่อยู่เพราะเทพเทวดาเขาต้องอาศัยน้ำเหมือนกันเช่นตั้งจิตกรวดน้ำบางทีกรวดน้ำลงไปไม่ได้จิตไม่เป็นสมาธิเลยต้องเอาน้ำเป็นสื่อก่อนการถวายน้ำเพราะให้รู้ว่าเราได้บูชาท่านอยู่เคารพท่านอยู่ถ้าไม่ให้น้ำแล้วถามว่าต้นไม้ถ้าไม่ให้น้ำมันยังไม่เติบโตแข็งแรงยังหากินเองไม่ได้คิดว่าจะตายไหม บางคนห้องพระห้องเจ้า น้ำไม่มีเลย ในบ้านมีน้ำเต็มไปหมด แต่ในห้องพระห้องเจ้า แห้งไปหมด ยังไม่พอ แมงมุมหยักไย่ขึ้นอีก แต่ท่านก็ยังไม่เป็นโทษเป็นภัย ที่สำคัญเมื่อเราเข้าไปในห้องพระก็จะได้ความสงบ วันพระก็ให้เราทำความสะอาดหิ้งพระ ถวายน้ำ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อให้เราเข้าถึง จิตเราจะเบิกบานอิ่มเอมแช่มชื่น การที่เราปัดกวาดเช็ดถูห้องพระ หิ้งพระ มันก็จะทำให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น เพราะเราอยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั้นเขาถึงบอกว่า บ้านใดที่มีห้องพระหรือหิ้งพระ ให้เทวดาพรหมท่านมาสถิต ได้มาประทับฐาน ถ้าเราไม่ค่อยได้ดูแล เทวดาก็จะไม่ค่อยอยู่ ถ้าเราสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ เทวดาอยู่บ้านอยู่ช่อง พอเราไม่อยู่ ท่านก็ดูแลให้ นั่นคือสิ่งสำคัญอย่างนี้ ว่าทุกอย่างมันเป็นอุบาย สำหรับใครที่อยู่ห้องเดียว ห้องคอนโด จะต้องมีอะไรกั้นเป็นฉาก เพราะบางครั้งเราทำอะไรที่ไม่ควร เพราะฉะนั้นควรมีภพมีภูมิ มีม่านกั้น ฉากกั้น ให้เป็นมิติ อะไรที่เป็นมิติที่ถูกกั้นแล้ว ย่อมมองไม่เห็นอีกมิติหนึ่ง ความสูง ความต่ำก็เป็นมิติ ดังนั้นภพมันซ้อนภพมากมาย จนนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นบ้านเราจำกัดด้วยสถานที่ เราก็หาอะไรมากั้นซะ เข้าใจไหม น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน และก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ